โอ้ย อุ้ย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ โอ้ย ไอ้แค่ครับ จะหมดสปูแล้วครับ โอ้ย อุ้ย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ โอ้ย มาครับมา โอ้ยโอ้ยออกอีกแล้วออกอีกแล้ว โอ้ย ไม่อยู่ครับ โอ้ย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  เชี่ย ขาดครับ
กินอะไรอ่ะ
ก็ด
ซิงเกลี่
ี
ไม่ดีเหรอ เออว่ะ ดีป่ะ
มี
ถ้าโดนสู้ โดน
แค่
เออ วิ่งดีว่ะ โดนไอ้นี่ถ่ายคลิปยัง
ถ่ายอยู่
โดนคู่เลยเนี่ย
โอ้โหเฮียสายผมจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
เอากระสูบ
เฮ้ยกระสูบ เย็ดเค
Motherfucker เป็นรามจ้า
โอ้
เคอร์ฟิว77
โอ้โห โอ้
เดินไปเอาดิ
น้ำแรงเลย
อะไรนะนักตกปลาเขาอะไรนะ
ฮะเขาไม่เดินหาปลา
โอ้ยเจ๊
ปีกับปอเขาไม่เดินหาปลากัน เฮ้ย gripper หาย เฮ้ย เล่นน้ำเหรออ้าม โอ้ย คัน46นะครับ ปลาแค่ เจอไหมล่ะ มันดำไปแล้วดิ แล้วไปสะดุดท่าไหนอะ เดี๋ยวผมพามันขึ้นฝั่งก่อนดีกว่า ในกระเป๋า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาเอง ลื่น
ลื่นน้ำแรง
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
มันไม่คมใช่ป่ะ
ฮะ ลอง
เอ็นเคเกมกามครับก็ดี
นี่ครับ
อะไรก็ไม่รู้
กระดี่ส้นตีนครับตัวนี้ครับของน้าปอนะ
อ่ะ สวัสดี
โอเค
ถือให้
สวยอ่ะ เดี๋ยว
ต้องถืออะไรบ้าง สำคัญ
ถือปลาไว้ถือปลาไว้เท่ๆเฮ้เคตัวนี้ต้องมีโลครับ โล
ตัวนี้เหรอเฮ้ยต้องมีผ่านเพจผมว่า
<laughs> ต้องมีแล้ว
ผ่านเพจนะ
เหียดเคมาดาฟักนี่ครับ ผมมา test ให้แล้วครับ test หมาย โอเคเดี๋ยวผมไปเอานี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยปลดเดี๋ยว
โอ้ย
เพื่องานเข้า แล้วท่านมาเกี่ยวผมไหมวะเนี่ย
เกี่ยวอ่ะ
เออ
อยู่วะ
หนึบเลยอะ
โหระวังของไว้